สวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะมื้อนี้นะคะก็มาพบมาพอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแม่เจพาโชคนะคะมื้อนี้นะคะ เกศก็มีแนวทางนะคะมาฝากนะคะเนาะเป็นเลขของปู่นะคะ วัดป่านั่นเองนะคะ เพราะว่ารอบแรกนะคะที่ปู่ได้ส่งตัวเลขมาให้นะคะกับมีเจ็ดห้านะคะเจ็ดห้ารอบสองมาปู่ส่งมาให้เก้าเจ็ดนะคะ ออกบนออกล่างนะคะเนาะงวดนี้นะคะเราก็ตามต่อนะคะ เพราะว่าปู่ได้เอาแนวทางนะคะ มาให้มาฝาก เอฟ ซี ของเจดกันแล้วนะคะเนาะงวดนี้นะคะ ปู่ก็ว่าปู่ฝันดีนะคะค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เจดพาโชคนะเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากทางช่องนะคะเนาะสำหรับแนวทางนะคะ มีเขามีหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ แนวทางนะคะ เพราะว่าเกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาของปู่นะคะ วัดป่านะคะ ปู่ก็ให้มานะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ปู่ให้เก้าเจ็ดนะคะสำหรับท่านใดที่เข้าไปเบิ่งในคลิปนะคะ ที่เกดได้เอาลงให้นะคะ คงจะเห็นนะคะ เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะเนาะงวดนี้นะคะเราก็ตามต่อ เพราะว่าปู่ว่าปู่ว่าปู่ฝันนะคะ ฝันว่าได้บีบบีบข้อนะคะ บีบข้อคนนะคะ แต่ว่าตำรวจสิมาจับนะคะตำรวจมาจับนะคะ ปู่ก็เว้าแบบฝันแบบฝันบ่โดนเนาะค่ะฝันแบบบ่โดน ปู่ก็ว่าก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางนะคะเนาะค่ะ เพราะว่างวดนี้นะคะ ปู่ให้มาแค่สองชุดนะคะ บนสองชุดล่างหนึ่งชุดแค่นั้นนะคะชมค่ะเก็บเอาให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ เนี่ยโอ้บ่ชัดนะคะท่านผู้ชมบ่ชัด เดี๋ยวเกดเสียวให้เบิ่งใหม่อีกกันแล้วกันนะคะเนาะมีสามศูนย์ห้าสองแปดเก้านะคะล่างเก้าสามแค่นั้นนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ แนวทางของปู่วัดป่านะคะเนาะสำหรับท่านใดนะคะ ตามแนวทางของปู่มาตลอดนะคะ คงกะสิพากันถูกนะคะโชคมานกันสุขุสุคนอยู่เนาะค่ะเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะนะวันนี้นะคะเราก็ลองเอาไปเบิ่งนะคะเป็นแนวเบิ่งว่ามักมักบ่มักนะคะกันมักก็คือว่าจัดเลยนะคะเนาะค่ะสำหรับแนวทางนะคะ ผู้ใดเบิ่งตัวเลขของปู่แล้วนะคะ ก็รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลากกินแบ่งไว้เลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแนวทางของปู่ วัดป่านะคะ ปู่ให้มาแค่สองชุดแค่นั้นนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเกดสิตามให้ต่อนะคะเนาะ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามานะคะถามแม่เกดแม่เกดไปตาม แนวทางของคุณพ่อตาให้แน่นะคะ เกดก็ไปแล้วนะคะ เกดไปแล้วแต่ว่าคุณพ่อตานะคะเพิ่นบ่อยู่นะคะเพิ่นบ่อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเพิ่นเนาะค่ะเนาะกลับมาก็ค่ำนะคะค่ะบ้านเฮาก็ช่วงนี้ก็ฝนตกดูนะคะฝนตกบ่อยนะคะ ค่ะไปลำบากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเกดสิได้ตามต่อคือเก่านะคะ เดี๋ยว เป็นมื้ออื่นหรือวันพุธเนี่ยค่ะคันฝนบ่ตกแบบใดนะคะ เดี๋ยวเกดก็ตามให้ต่อคือเก่านะคะเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ อากาศปั่นป่วนเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดดเนาะค่ะ เพราะป่านยามหนาวนะคะคุณผู้ชมหนาวนะคะค่ะ แนวทางของปู่วัดป่ากัน มีแค่ สองชุดแค่นั้นนะคะสองชุดแค่นั้นนะคะก็ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะ แนวทางของปู่นะคะเนาะ
ค่ะเอามาสรุปนะคะ สรุป กันเลยนะคะ ว่าเลขปู่นะคะโตใดนะคะท่านผู้ชมนี่ราคางวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ไห้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะเก้าเจ็ดนะคะเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็คลิปแรกนะคะ ที่เกดเอาลงใหม่ๆนะคะเจ็ดหานะคะ ออกหาเจ็ดนะคะ เข้าบนเข้าล่างกันเลยนะคะเนาะ งวดนี้นะคะ ปู่กับไหมานะคะ ขนมปังจะกวนแม่ ปู่ไหมานะคะสามศูนย์ห้าสองแปดเก้านะคะ ข้างล่างเก้าสามนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะใครชอบก็ตามนะคะ ผู้ใดบ่ชอบก็ผ่านนะคะเนาะ เพราะว่า ตัวเลขมีเขามีหลุดเนาะค่ะ ค่ะ เลขความฝันนะคะ เป็นแนวทางความฝันของปู่นะคะ ค่ะ แคปไปเลยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เขาบนเขาล่างกันเลยนะคะ งวดนี้นะคะสามศูนย์ห้าสองแปดเก้าข้างล่างเก้าสามนะคะเนาะแคปไปเลยเนาะค่ะ สุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอตัวลาก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ